นะครับต่อไปนะครับนี่ดีกว่านะครับเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมนะครับ บล็อกเม็ดงาอันนี้แจกกรรมการนี่แชมป์เลยนะครับสวยเดิมๆเลยกระไหลกรรมการนะครับ กระไหลทองเดิมนะครับไม่มีล้างไม่มีบิ้วไม่มีศัลยกรรมใดทั้งสิ้นนะครับ original นะครับบล็อกนิยม นะครับสร้างแค่ 1,000 เหรียญนะครับ ถ้าเป็นกรรมการกระไหลทองสร้าง1,000 เหรียญนะครับ เล่นหากันแสนกว่าบาทนะจ๊ะ นะเป็นบล็อกเม็ดงาเห็นไหมตรงหัวไหล่ขวามือเราเนี่ยจะมีเม็ดงานะครับอันนี้เขาเรียกบล็อกนิยม นี่นะครับอันนี้จัดว่าแชมป์เลยนะครับอย่างแชมป์เลย นี่นะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ นี่นะสวยเดิมๆไม่มีบิ้วแต่งเล่นที่นี่ปลอดภัยนะครับระวังโมผิวนะระวังเอากระไหล่ เอาทองแดงผิวไฟไปกระไหล่ใหม่นะครับต้องระวังนะครับอันนี้กระไหล่เดิม นี่นะครับสังเกตนะครับ กระไหล่เดิมเขาจะเป็นลายๆแบบนี้นะครับเป็นลายๆย่นๆคล้ายๆหนังไก่นะครับ นี่นะครับส่วนใหญ่จะส่องไปจะเห็นขาวๆก่อนนะครับ เรียกว่าชุบขาวเรียกว่าชุบทองนะครับ นี่ตัวตัดจะเป็นแบบนี้นะตัวตัดนะครับนี่นะจะลักษณะมีรอยยับยับเจ๊งๆบ้างนะครับ ต้องมีนะแบบนี้นะรอยเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนับให้เราเห็นนะครับนี่นับรอยตัวตัด นี่นับแชมป์เลย กิฟเลยนะตรงนี้นะกิฟเลยนะครับ นะใครมีแบบนี้ผมรับเช่าหลายๆหมื่นนะครับ หมื่นปลายๆถ้าสวยจริงนะครับถ้าสวยนะจำนวนสร้างแค่1,000 เหรียญนะครับแจกกรรมการ เส้นวงเดือนนี่ชัดเจนเลยไหม นับจะมีเส้นสายฝนเส้นวงเดือนโอ้โหนับสวยมาก นี่นะหอหีบมีแตกนะครับหอหีบ นับหางหอหีบมีเส้นแตกลงมาเห็นไหมชัดเจนนะครับ นี่นับเส้นสายฝนโอ้โหนับเสี้ยนสาดกระจายเลย เห็นไหมทะลุทะลวงนะครับ